มีเคสกรณีศึกษาอีกหนึ่งเคสมาฝากครับ เป็นเคสกรณีเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ตู้แช่ครับ ตัวนี้เป็นตู้แช่ สอง ประตู โดยจะปลดลงมาทำข้างล่างนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมต้องการที่จะล้างภายนอกของแผงคอยล์ร้อนไปด้วยเลยนะครับ ไม่ล้างไม่จบครับ เปลี่ยนแต่คอมแป๊บเดียวก็พังอีกเหมือนเดิมครับ จากประสบการณ์แนะนำให้ล้างให้ลูกค้าให้สะอาดเลยครับตัวนี้ก็จะใช้พวกปั๊มแรงดันแล้วนะครับ ปั๊มแรงดันที่เราใช้ล้างแอร์กันเสร็จแล้วก็ลงพวกน้ำยาดันฝุ่น เพื่อล้างให้คอยล์ร้อนสะอาดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ หลังจากที่ลงน้ำยาไปแล้วก็พยายามล้างให้สะอาดที่สุดนั่นแหละครับ วิธีล้างออกดีที่สุดก็ใช้น้ำเปล่าแล้วนี่แหละครับกับปั๊มแรงดัน ฉีดไปฉีดมาวนหน้าวนหลังพลิกกลับไปกลับมาอยู่เงี้ยครับ เอาจนกว่าท่านคิดว่าสะอาดที่สุด อย่างตัวนี้ผมก็สะอาดได้ก็ประมาณนี้แหละครับ คิดว่าสะอาดที่สุดแล้ว เพราะว่าใช้มาหลายปีครับ ลูกค้าใช้มาหลายปี หน้าตาสภาพก็ได้ประมาณนี้แหละครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาล้างระบบทำความเย็นกันก่อนนะครับ ผมจะเริ่มล้างจากจากคอยล์เย็นก่อนแล้วกัน เพราะว่าจะล้างจากคอยล์ร้อนหรือคอยล์เย็นก่อนก็ได้นะครับ อย่างคอยล์เย็นเวลาล้างผมจะปล่อยน้ำยา เอฟ สิบเอ็ด นะครับ เข้าตรงท่อเล็กๆนะครับสำหรับผมผมว่าวิธีการนี้ได้ผลดีที่สุด แล้วก็สะอาดที่สุดนะครับ ตัวผมนะ หลังจากนั้นก็อัดด้วยไนโตรเจนได้เลยครับ ห้ามนะครับ ห้ามใช้ออกซิเจนโดยเด็ดขาด เน้นนะครับ ห้ามใช้ออกซิเจนโดยเด็ดขาดนะครับ ให้ใช้ไนโตรเจนเท่านั้น ระเบิดตุ้มตามมาเนี่ยหาว่าไม่เตือนเด้อ ให้ท่านสังเกตน้ำยาที่ออกมาเห็นไหมครับ ดำปีเลย อันนี้ก็จะเป็นพวกคราบน้ำมันคราบอะไรต่างๆที่มันขึ้นไปในระบบนะครับ ส่วนขั้นตอนหลังจากนี้ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี สอง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ